สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ สวัสดียามเช้ากันด้วยนะจ๊ะไม่เช้าเท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะสายกันสักเล็กน้อยแล้วจ้ะแต่มันมีข่าวเร่งด่วนที่ตอนนี้ Twitter กำลังแชร์กันอย่างหนักหนาแน่นเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยที่แอดบอกไปนะครับสดๆร้อนๆเลยว่าสื่อจีนสื่อหนึ่งนะเขาออกมาบอกว่าสัญญาของน้องลิซ่าไม่ค่อยชัดเจนแล้วแต่อย่าเพิ่งเชื่อข่าวลือนะจ๊ะแต่ไม่รู้ข่าวลือยังไง YG ต้องออกมาแถลงการแบบนี้กับเว็บ Newsen กันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆซึ่งล่าสุดเนี่ยเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับสัญญาน้องลิซ่าแบบชัดเจนมากๆนะครับเดี๋ยวแอดจะเอาข่าวที่ Newsen เนี่ยเขารายงานเนี่ยมาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะครับต้องขอบคุณหน้าเว็บ Newsen แล้วก็ Account Twitter Lalis Update ของเราด้วยนะคะที่เอาข่าวนี้มาฝากกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านกันเลยนะครับเขาบอกว่านักข่าว Newsen ที่ชื่อว่าหวังเฮจินนะครับเขาบอกว่า YG Entertainment เนี่ยได้ออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับข่าวลือเรื่องการต่อสัญญาของน้องลิซ่าของเรา ซึ่งเป็นสมาชิกของกลุ่มในเครือของ blackpink นะครับเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมก็คือวันนี้เลยจ้า ซึ่ง YG ก็บอกกับ Newsen ว่าเป็นเพราะทัวร์และตารางงานส่วนตัว และไม่สำคัญว่าจะเซ็นสัญญาหรือไม่ การต่อสัญญากำลังอยู่ในระหว่างการพูดคุย ฟังดีๆนะ การพูดคุยนะจ๊ะ แสดงว่ายังไม่ได้ต่อสัญญาชัดเจนนั่นเองเพื่อนๆ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันฮวาลิโบรายงานว่า YG และเอเจนซี่ของจีนล้มเหลวในการประสานตารางงานของลิซ่าและรายงานว่าการต่ออายุของลิซ่ากับ YG นั้นไม่ชัดเจน ยกเว้นลิซ่ามีรายงานว่าสมาชิกทั้งสองคนได้แก่เจนนี่และก็โรเซ่และจีซูเนี่ยเป็นผู้นำในการต่อสัญญากับ YG ซึ่งเขาก็ย้อนเล่าต่อว่าสาวไทยอย่างน้องลิซ่านะครับเปิดตัวในเดือนสิงหาคมปี 2559 ในฐานะสมาชิกของ blackpink ภายใต้ YG หลังจากได้รับเลือกให้เป็นเด็กฝึกหัดอย่างเป็นทางการของการออดิชั่นในต่างประเทศของ YG ในปี 2010 เขาทำงานเป็นแรปเปอร์หลักและนักเต้นหลักในทีมมา 7 ปีที่ผ่านมา Whistle Boombayah แล้วก็เพลงต่างๆนะครับเขาก็ไล่มา แล้วนอกจากกิจกรรมงานวงนะครับน้องลิซ่าของเราก็ยังมีเพลงโซโล่ออกมาอะไรประมาณเนี้ยน้องลิซ่าเนี่ยเปิดตัวอย่างเป็นทางการในฐานะนักร้องเดี่ยวในซิงเกิลแรกอย่างเพลงลาลิสาในเดือนกันยายนปี 2564 นะครับ แฟนๆ K-POP เนี่ยกำลังมุ่งให้ความสนใจในสมาชิก blackpink จะเลือกอะไรเกี่ยวกับอาชีพในอนาคตของพวกเขา ซึ่งสัญญากับ YG ก็ใกล้จะหมดอายุลงแล้วนะจ๊ะ โอ้โห เว็บไซต์ของเกาหลีอย่าง Newsen นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถืออยู่แล้วเว็บหนึ่งเนาะ ซึ่งก็เป็นสำนักงานข่าวที่ไปตามถ่ายนักแสดง K-POP นู่นนี่นั่นเวลาไปสนามบิน แล้วก็มีข่าวอื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งเขาก็เลือกที่จะรายงานข่าวนี้อย่างเป็นทางการกันแล้ว แสดงว่าเรื่องสัญญาเนี่ยออกมาชัดเจนแล้วว่าใกล้หมด แล้วก็มีความไม่ชัดเจนมากขึ้น เมื่อทางประเทศจีนเนี่ยติดต่อให้น้องลิซ่าไปร่วมรายการเกี่ยวกับการเต้นต่างๆ Youth with You หรือมีรายการอื่นๆที่แอดเหมือนจำชื่อไม่ค่อยได้อะไร Dance Dance อะไรเนี่ยแหละที่ติดต่อน้องลิซ่าไปแต่เขามีการปฏิเสธ ถ้าเกิดยังอยู่ในสัญญาเนี่ยก็น่าจะรับงานง่ายเหมือน2ซีซั่นก่อนหน้านี้หรือว่าโฆษณาพรีเซนเตอร์อื่นๆ แต่ตอนนี้เหมือนสัญญาจะหมดหรือเปล่าเลยไม่สามารถทำข้อตกลงตรงนี้ได้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าลุ้นมากๆว่าน้องลิซ่าจะตัดสินใจยังไง เพราะว่าอยู่ในช่วงของการเจรจาจ้าแสดงว่าน้องลิซ่าก็อยู่ในช่วงคิดอยู่แหละ ในเมื่อสัญญายังไม่หมด ฉันก็มีโอกาสที่จะคิดจ้า แต่ YG ก็ต้องแบบโน้มน้าวน้องลิซ่ายังไง ต้องขอร้องน้องลิซ่ายังไงให้อยู่ต่อ เพราะว่าอย่าลืมนะว่าน้องลิซ่าชัดเจนแล้วว่าเป็นศิลปินระดับโลกและเป็นศิลปินเดี่ยวที่ประสบความสำเร็จที่สุดของเกาหลีในตอนนี้ อย่างที่ไม่มีใครสามารถค้านสายตาได้เพราะ Guinness Book World Record ของน้องลิซ่าก็อยู่ในมือแล้วจ้าว่าผลงานของน้องประจักษ์ไปทั่วโลกอย่างแค่ไหนนั่นเองจ้า <laughs> เสียงปรบมือนะเพื่อนๆได้ยินไหมแล้วก็เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกันบ้างส่วนความคิดเห็นของแอดเนี่ยก็อยู่ในคลิปเมื่อวานแล้วนะครับก็สามารถย้อนไปฟังกันได้แอดเนี่ยยังคงยืนยันคำเดิมว่าเคารพการตัดสินใจของน้องลิซ่าน้องลิซ่าต้องรู้แน่นอนว่าสิ่งไหนที่ดีสำหรับตัวเองแล้วก็เลือกสิ่งไหนก็ตามสนับสนุนต่อยาวๆเลยจ้าเพราะไม่ว่ายังไงแอดก็รักน้องลิซ่าที่น้องลิซ่าเป็นนั่นเองนะจ๊ะไม่ได้รักที่น้องลิซ่าเนี่ยสวยเสยอะไรเลยแต่ว่ารักที่ตัวตนและรักที่ทัศนคติ รักที่ความสามารถรักอะไรหลายๆอย่างที่เป็นน้องลิซ่านั่นเองจ้าไม่มีใครเหมือนน้องอีกต่อไปแล้วนะจ๊ะอ่ะและไหนๆก็มากันแล้วนะครับ ก็ขอมาแถมคลิปนี้กันนิดนึงเมื่อน้องลิซ่าเนี่ยไปให้สัมภาษณ์กับรายการที่ชื่อว่า Ask Anything Chat นั่นเองนะครับ ซึ่งคำถามเนี่ยเขาก็ถามว่าสิ่งหนึ่งที่คุณรอคอยในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเมื่อคุณมาที่นี่เนี่ยมันคืออะไรงั้นเหรอน้องลิซ่าของเราก็บอกว่า ฉันอยากไปดิสนีย์แลนด์ฉันรักดิสนีย์ฉันจึงอยากไปดิสนีย์แลนด์ทุกแห่งในโลก มันเหมือนกับรายการสิ่งที่อยากได้ของฉัน คุณสามารถพบฉันที่นั่นถ้าคุณต้องการอะไรแบบนี้นั่นเอง เอ้ยพบคุณที่นั่นถ้าคุณต้องการ นั้นเราต้องรอไปสิงที่ดิสนีย์แลนด์ทุกประเทศเพื่อรอน้องลิซ่านะจ๊ะ เอาเงินค่าตั๋วก่อนจ้ะ <laughs> มีเงินเท่าน้องไหมบินไปทั่วโลกแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะอ่ะอย่างคุณนิโนยเนี่ยไปได้แต่อย่างพวกเราเนี่ยก็ต้องเก็บเงินถุงเก็บเงินถังแล้วก็ต้องสืบให้ดีๆก่อนว่าน้องลิซ่าเนี่ยจะไปปรากฏตัวดิสนีย์แลนด์ในประเทศไหนนั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าน้องลิซ่าเนี่ยจะทำอะไรยังไงจะตัดสินใจยังไงก็ยังไงก็อย่างที่บอกกันเนอะว่าตาม support อย่างแน่นอนเลยจ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์คุยกันได้ใต้คลิปกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดเอามาฝากกันแค่นี้ก่อน ถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวเนี่ยเอามาฝากเพิ่มเติมกันอย่างแน่นอน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีจ้า
Wish list 같은 느낌? You can see me there if you want. <laughs>